ก็โอ้โหบอกเลยเกมคลิปนี้ต้องอาคารวะทันเซอร์แกเรตเซาเกตโอ้
โอ้โห ใช่ แล้วก็อีกคนนึงนี่คือต้องขอบคุณวัตกินเลยนะที่โอ้โหไม่มีวัตกินนี่ผมว่ามีนอนเช้า
คือผมว่านั่ง90นาทีเถอะ90นาทีเถอะโอ้โหแล้วก็เรียบร้อยนะครับเป็นทางด้านของทีมชาติอังกฤษที่เอาชนะเนเธอร์แลนด์นะครับตีตั๋วเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปเจอกับทางด้านของสเปนโอ้โหต้องบอกว่าน่าดูมากๆทีมที่เล่นได้ดุดันที่สุดในทัวร์นาเมนต์เจอกับทีมที่
เล่นได้น่าเบื่อที่สุดในทัวร์นาเมนต์
ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่ว่าเกมนี้เนี่ยเรามาพูดถึง 11 ตัวจริงกันซะก่อนแล้วกันนะครับวันนี้เนเธอร์แลนด์เนี่ยผู้รักษาประตูก็เป็นฟานบุคเคนเหมือนเดิมนะครับแนวรับก็มีอาเก้ฟานไดนะครับเดอะไฟแล้วก็ดุมฟี่นะครับตรงกลางเนี่ยเป็นทางด้านของไรเดอร์จับคู่กับสคาเทนนะครับส่วนแนวรุกวันนี้นะครับโคดี้กักโปนะครับชาบี้ซิมอนแล้วก็ไอมาเลนนะครับแล้วก็หน้าเป้าเป็นเมมฟิสเดปายนะครับส่วนฝั่งอังกฤษเนี่ยก็มาหลัง3นั้นอาจจะเป็นแผนที่ซุ่มซ้อมจนไปถึงแชมป์หรือเปล่านะผู้รักษาประตูนะครับเป็นจอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับ3เซนเตอร์นะครับคายวอลเกอร์จอห์นสโตนมาร์เกฮีนะครับแล้วก็วิงแบ็กซ้ายวิงแบ็กขวาเป็นทิปเปียกับซาก้าเหมือนเดิมนะครับคู่กลางก็เป็นไมนูกับแดเคนไรท์นะครับแนวรุกก็มีจูเบลลิงแฮมนะครับฟิลโฟเดนแล้วก็แฮร์รี่เคนนะครับก็เริ่มเกมมาเนี่ยถือว่าตอนแรกคิดว่าจะแบบตึงๆหรือเปล่าด้วยความที่แบบอังกฤษอะไรอย่างนี้แต่วันนี้ถือว่าพยายามเดินเกมเร็วทั้งคู่นะก็ถือว่าทำให้กระชุ่มกระชวยสักประมาณ
<chuckles>
20 นาทีแรกนะครับถือว่ารูปเกมเนี่ยค่อนข้างที่จะสนุกแล้วก็เป็นเกมที่จากประตูสู่ประตูเลยนะครับเนเธอร์แลนด์เนี่ยได้โอกาสขึ้นนำไวก่อนเลยนะครับนาทีประมาณที่ 6 หรือ 7 เนี่ยประมาณนี้แหละนะครับจังหวะขึ้นนำเนี่ยตอนแรกเหมือนจะไม่มีอะไรเท่าไหร่นะครับคือมันเป็นจังหวะที่อังกฤษเนี่ยเหมือนกำลังจะได้บอลคืนและแต่ทางไอซิมอนเนี่ยไปตัดบอลไปจากไดเคนไรท์ได้นะครับแล้วกลายเป็นว่าอยู่ดีๆนะครับน้องแกยิงดื้อๆเลยนะโอ้โหแล้วยิงอย่างสวยทิศทางน้ำหนักเนี่ยคือพิกฟอร์ดเนี่ยพุ่งไปไม่ถึงนะครับก็ส่งผลให้เนเธอร์แลนด์เนี่ยนำเร็วนะครับตั้งแต่นาทีที่
โอ้โหและยิงดีด้วย
6 หรือ 7 ประมาณนี้นะครับแต่ว่าเกมนี้เนี่ยที่มันทำให้ในช่วงแรกเนี่ยอังกฤษถือว่า ต้องพยายามทำเกมรุกเพราะหลังจากโดนขึ้นนำเนี่ยอังกฤษมันก็อยู่เฉยไม่ได้ไงเกมมันก็เลยดูสนุกขึ้นอังกฤษต้องเค้นฟอร์มพยายามหาประตูให้ได้ครับและหลังจากนั้นเนี่ยพวกเขาเนี่ยก็ไม่ได้จุดโทษนะครับในนาทีที่
อืม
15 จังหวะนี้เนี่ยเป็นจังหวะที่แฮร์รี่เคนเนี่ยพยายามที่จะหวดวอลเล่นะครับแล้วก็ดูมฟี่เนี่ยจะเข้ามาบล็อกแต่ไอจังหวะเข้ามาบล็อกเนี่ยเท้าที่ยกมากันทางด้านของแฮร์รี่เคนเนี่ย
เปิดปุ่มอืม
มันแบบ เปิดปุ่มไม่พอยกคือยกประมาณครึ่งตัวยกก็ถือว่ายกสูงแหละแต่อาจจะไม่ได้สูงถึงหัวแต่ไอ้เท้าที่ยกเข้ามาเนี่ยมันแบบมาแบบเปิดปุ่มนะครับก็สุดท้ายผู้ตัดสินไปดู VAR แล้วก็ชี้เป็นจุดโทษนะครับแล้วก็คนที่ยิงเนี่ยก็เป็นแฮร์รี่เคนนะครับเป็นคนยิงเข้าไปนะครับก็ยิงด้วยมุมซ้ายมือของตัวเองนะครับคมมากๆนะคือเหมือนแบบไอ้ฟันบุคเคนมันพยายามมันรู้แล้วแหละ
พุ่งถูกแล้วอ่ะอืม
คือออกตัวก่อนด้วยซ้ำแต่ว่าด้วยความที่ลูกมันมุมมากๆเนี่ยก็สุดท้ายยังไปไม่ถึงนะครับโดยรวมนะครับหลังจากนั้นเนี่ยพอเกมมันเสมอกันเนี่ยผมว่าลูกเกมมันดึงเขาเรียกว่าอะไรดึงความร้อนแรงลงมาสู่ความตึงกันอีกครั้งหนึ่ง
ก็ไม่มีใครไกลแบบว่าการได้การเสีย
ใช่แต่โอเคว่าวันนี้เนี่ยฟิลโฟเดนเนี่ยถือว่า ได้ลูกหวือหวาหลายครั้งนะมีจังหวะที่
ยิงชนเสา
หลุดเข้าไปยิง มียิงชนเสาแล้วก็มีหลุดเข้าไปยิงไอ้หลุดเข้าไปยิงเนี่ยดุมฟี่นี่คือหยุดแบบบนเส้นเลยนะช่วยเพื่อนเอาไว้อะลูกนั้นเนี่ยน่าจะเป็นโคบี้ไมนูที่
จ่ายไปให้
เป็นคนจ่ายยกเข้าไปให้แต่ว่าเหมือนโฟเดนจะมีโอกาสยิงด้วยเท้าซ้ายก่อนแต่พอเหมือนแบบเลือกหรือว่าโอกาสยิงอาจจะไม่มั่นใจด้วยตรงนั้นเนี่ยจังหวะตรงนั้นพอแตะเข้าไปอีกจังหวะหนึ่งเนี่ยพอมันไปลงเท้าขวาเนี่ยก็ยิงผ่านไปทั้งหมดแล้วแหละเหลือเพียงแค่ดุมฟี่คนเดียวที่แบบโอ้โหเอาเท้ามาหยุดบนเส้นเป๊ะเลยนะก็ถือว่าดุมฟี่มาช่วยชีวิตเพื่อนเอาไว้นะครับนอกนั้นเนี่ยก็อย่างที่บอกมีโฟเดนที่วันนี้โอ้โหเกือบจะโชว์ลูกที่ยิงกับแมนซิตี้บ่อยๆนะเลาะมาจากทางด้านขวาตัดเข้าซ้ายแล้วก็ปัดเนี่ยโอ้โห แบบ
ทำหลายทีอยู่
มันน่าจะเข้าแล้วไอ้ลูกที่มันชนเสาอะชนสามเหลี่ยมอะโหน่าเสียดายเหมือนกันนะครับแล้วก็ทางด้านของเนเธอร์แลนด์เนี่ยก็ต้องมาพบกับข่าวร้ายนะครับก็คือทางด้านของเมมฟิสเดปายที่มีอาการบาดเจ็บนะครับแล้วก็ต้องส่งไอ้โจอี้เฟียร์แมนลงมานะครับแต่กลายเป็นว่ามันไม่ได้ถูกแทนด้วยตำแหน่งกองหน้าคือเกมช่วงแรกเนี่ยต้องยอมรับว่าเดปายเนี่ยลงมาเชื่อมเกมเนี่ยมันทำให้เกมรุกของเนเธอร์แลนด์บางช่วงเนี่ยโอเคพอสมควรพอมีตัวเชื่อมอะแต่กลายเป็นว่าพอส่งไอ้โจอี้เฟอร์แมนที่เป็นกองกลางลงมาเนี่ยก็เหมือนจะขยับมาเล่นไปเล่นในตำแหน่งหน้าเป้าแล้วก็กักโปยังอยู่ซ้ายเหมือนเดิมอะไรประมาณเนี้ยผมเลยรู้สึกว่ามันขาดคนที่ลงมาเชื่อมเกมนะครับก็เลยดูตื้อๆตันๆไปแต่สิ่งที่ทั้ง2ทีมวันนี้เนี่ยทำได้ดีมากๆไม่ว่าจะเป็นทั้งอังกฤษและเนเธอร์แลนด์เนี่ยซึ่งเล่นคล้ายๆกันคือเกมรับพอเวลาเกมรับเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่ายืนกันเป็นระเบียบมากๆแล้วก็
อืม แน่นด้วย
พยายามจะปิดช่องจ่ายตรงกลางอ่ะพยายามให้ออกข้างจ่ายออกปีกจ่ายออกแบ็คไปข้างๆเนี่ยคือถ้าจะเจาะตรงกลางเนี่ยโหยากมากจะเห็นได้ชัดเลยอังกฤษเนี่ยที่แบบวันนี้ต้องยอมรับว่าอาจจะมีโอกาสครองบอลเหนือกว่าเล็กน้อยเวลาที่จะเจาะเนเธอร์แลนด์ตรงกลางเนี่ยโฟเดนก็ drop ลงมาแล้วแฮร์รี่เคนก็ drop ลงมาแล้วจูดเบลลิงแฮมก็ drop ลงมาแล้วคือยังต้องม้วนจ่ายออกข้างอยู่ดีอ่ะคือแบบปิดช่องจ่ายแล้วก็อังกฤษเองก็ทำได้ดีเหมือนกันไม่ได้มีโอกาสให้กับเนเธอร์แลนด์ได้เจาะตรงกลางนะครับก็เริ่มครึ่งหลังมาเนี่ยทั้ง2ทีมเนี่ยมีการเปลี่ยนตัวทั้งหมดเลยนะครับทางด้านของเนเธอร์แลนด์เนี่ยถอดมาเล่นออก แล้วก็ส่งทางด้านของวาเวคฮอสลงไปส่วนอังกฤษเนี่ยถอดทิปเปียออกแล้วก็ส่งลุคชอลงไปนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นคำถามจากผมเองไม่มั่นใจว่า ลุคชอเนี่ยมันไม่ฟิตถึงขนาดที่จะเล่น90นาทีได้ใช่ไหมหรือทางด้านของเซาเกตมีแผนอะไรสำหรับทิปเปียก่อนหรือเปล่าคือวันนี้เราเห็นว่าทิปเปียครึ่งแรกอ่ะไม่ใช่ไม่โดดเด่นนะมีโอกาสแต่พอจังหวะที่มันต้องไปสุดเส้นแล้วมันลงล็อกเท้าซ้ายอ่ะคือมันแบบก็ดูก็รู้ว่าเขาไม่ถนัดไง
แต่วันนี้ผมบอกเลยว่าเกมรุกอังกฤษนี่คือหนักขวานะโอ้โหยืนขวากันทั้งวอลเกอร์ซาก้าโฟเดน
แล้วก็โฟเดน
โอ้โหยืนกันอยู่นะ3คนอะคือพอเห็นเลยว่าพอขึ้นเกมรุกมาจะไปทางซ้ายเนี่ยไม่มีคนเลยถ้าทิปเปียไม่ขึ้นมา
อ่ะใช่คือถ้าจะม้วนออกฉีกออกซ้ายเนี่ยคือสมมติมาจ่ายบอลหรือว่าเก็บบอลเข้ามาตรงกลางเนี่ยพอหันไปทางด้านซ้ายทิปเปียแม่งต้องแบบวิ่งขึ้นมา เพราะว่าโฟเดนก็ไม่อยู่เบอร์ลิงแฮมบางครั้งก็ต้องหุบเข้าไปรับตรงกลางใช่ไหมเพราะว่าทางขวาเนี่ยมันเป็นทั้งโฟเดนแล้วก็ซาก้าไปประจำการตรงนั้นแต่โอเคว่าซาก้าจะอยู่ขวาสุดเลยโฟเดนอาจจะหุบเข้ามาตรงกลางหน่อยแต่ว่าโดยรวมเนี่ยพอมันเหมือนแบบดุมฟี่ที่โดนใบเหลืองจากจังหวะจุดโทษอ่ะมันไม่ได้รับแรงกดดันมากพอ
เออ สบายเลยอะเออดูเล่นสบายเลย
มันไม่ได้รับแรงกดดันมากพอจากฝั่งที่แบบอังกฤษก็ไม่ได้มีตัวที่จะไปเจาะตรงนั้นน่ะที่เปียมันเจาะไม่ได้อยู่แล้วอ่ะเพราะว่าถ้าขึ้นไปก็มีโอกาสโดนโต้เหมือนกันไงก็นั่นแหละถือว่าเป็นอะไรที่น่าเสียดายนะครับแล้วก็ในช่วงครึ่งหลังเนี่ยเกมกลับมาต้องใช้คำว่ากลับสู่ การคาดการณ์ของเราแล้วกันโอเคมันอาจจะไม่ได้แบบน่าเบื่อจัดๆแต่ว่าไอความ aggressive ในช่วง20นาทีแรกอ่ะมันหายไป
อืม
มันก็กลับมาเป็นทรงที่แบบเน้นต่อบอลหมุนไปหมุนมา
เอาชัวร์ไปก่อน
รอจังหวะว่าใครพลาดแล้วก็จะหาโอกาสเข้าทำเร็วนะครับซึ่งบางทีเนี่ยจังหวะจะเข้าทำเร็วแล้วเนี่ยทั้งสองทีมยังไม่กล้าเสี่ยงในจังหวะที่แบบมันแบบต้องกล้าได้กล้าเสียกลัวเสียบอลเหมือนกันน่ะก็เลยออกแบบนั้นนะครับซึ่งมันมีนาทีที่78เหมือนกันอังกฤษเนี่ยได้ส่งบอลเข้าไปซุกก้นตะข่ายด้วยบูกาโยซาก้าไปแล้วนะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเหมือนจังหวะ
อืม วอลเกอร์ล้ำอืม
วอลเกอร์ล้ำนะครับจังหวะที่วิ่งไปที่จะไปรับบอลนะมันก็น่าเสียดายแต่ว่าตอนที่เราดูถ่ายทอดสดเนี่ยไม่มีภาพช้านะไม่รู้ว่ามัน
แต่ก็เห็นชัดเจนอยู่แล้วว่ามันล้ำอ่ะอืม
เหลื่อมแค่ไหน แต่พอดูภาพช้ามันพอจะเดาได้แต่ว่าไม่มีไอเทคโนโลยีออกมาว่า
อ่า
มันล้ำในส่วนเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่นะครับก็น่าเสียดายแต่โอ้โหวันนี้ท่านเซอร์แกเรตเซาเกตกับการเปลี่ยนตัวของเขาก่อนจะหมดเวลานะครับนาทีที่81เซาเกตเลือกเปลี่ยน2คนโคพาเมอร์และออลลี่วัตกินนะครับโคพาเมอร์เนี่ยลงมาแทนฟิลโฟเดนแล้วก็วัตกินเนี่ยคือลงมาแทนแฮร์รี่เคนเลยนะ
คือซึ่งปกติแบบนี่คือต้องเป็นโทนี่นะปกติแล้วอ่ะ
ใช่คือตอนนั้นคุยกันว่าวันนี้ทำไมมาแปลกปกติเนี่ยโอเคช่วงท้ายอาจจะลุ้นด้วยการวางบอมด้วยความที่รูปร่างหรือว่าอะไรโทนี่อาจจะดูเหนือกว่าอะไรเงี้ยแต่วันนี้ทำไมส่งออลลี่วัตกินลงมาไอโคพาเมอร์เนี่ยพอที่จะเข้าใจได้
อืม เข้าใจได้
ว่าโอเคแหละมันต้องส่งลงมาอยู่แล้วแหละแต่ยังไม่เข้าใจว่าทำไมถึงยังไม่ออกสตาร์เสียตัวจริงบ้างทีก็กลายเป็นการเปลี่ยนตัวครั้งนี้เนี่ยโอ้โหทั้งสองคนที่ถูกส่งลงมามีส่วนร่วมกับประตูชัยแล้วประตูชัยคือมาในนาทีที่แบบเนเธอร์แลนด์หมดสิทธิ์แล้วจริงๆนะครับจุดเริ่มต้นเนี่ยพาเมอร์จ่ายยัดเข้าไปให้กับทางด้านของโอลิวัตกินซึ่งมุมเนี่ยเอาจริงๆเนี่ย
<chuckles> บาปเลยอ่ะเออ ตอนแรกคิดว่ามันไม่เออไม่ได้มันจะยิงด้วยซ้ำอ่ะ
ไม่ได้คิด ไม่คิดว่ามันจะยิงด้วยซ้ำแต่กลายเป็นว่าเหมือนแบบพลิกปุ๊บยิงปั๊บเข้าเสาสองโอ้โหพอดีเป๊ะ
คมกิ๊บ
แล้วแม่งคมแบบคมจริงๆแล้วโอ้โหกลายเป็นว่าอังกฤษต้องบอกว่าคือมานาทีอย่างนี้อีกแล้วนี่เกมบาปนาทีบาปเกมที่3แล้วนะ
เขาเรียกว่าเซาเกตไทม์
โอ้โห แล้วอย่างที่บอกไอ้คำถามเนี่ยมันก็ออกไปอยู่ที่ว่าทำไมถึงเลือกโอลลี่วัตกินเพราะถ้าผมจำได้วัตกินได้ลงเนี่ยน่าจะเป็นเกมแรกหรือเกมที่2เลยในรอบแบ่งกลุ่มอ่ะ
อ่ะแล้วก็หายไปเลย
ใช่ก็โอ้โหกลายเป็นการเลือกเนี่ยถูกจุดมากๆนะครับสำหรับเซอร์แกเรต เซาเกต
เขาเรียกว่าทุกอย่างอยู่ในการคำนวณอยู่แล้ว
ตอนนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึง stat กันซะหน่อยนะครับเกมนี้อย่างที่บอกอังกฤษเนี่ยครองบอลเหนือกว่านิดๆนะครับอาจจะไม่นิดนะ58 ต่อ 42% นะครับส่วนโอกาสยิงเนี่ยเนเธอร์แลนด์มีโอกาสยิง7ครั้งตรงกรอบ2ได้มา1ประตูนะครับส่วนอังกฤษโอ้โหนัดนี้ทำได้ดีนะโอกาสยิง9ครั้งนะครับตรงกรอบ5ได้มา2ประตูนะครับก็ต้องมาพูดกันหน่อยว่าหนึ่งในเหตุผลที่วันนี้เนเธอร์แลนด์อาจจะไม่ได้หวือหวาเนี่ยก็โคดี้กักโปเล่นไม่ออกวันนี้นะ
โอ้โหเจอวอลเกอร์เข้าไป
ในความคิดเห็นของพวกเรา มันเหนื่อยแหละมันเจอวอลเกอร์อ่ะไอ้วอลเกอร์เนี่ยพอมันไม่ต้องเล่นเกมรุกสุดๆด้วยความที่ว่ามีบูกาโยซาก้าเป็นวิงแบ็คให้แล้วเนี่ย
แล้วมีโฟเดนเป็นปีกอีก
มันก็โอเค
<chuckles>
มีจังหวะที่ต้องไปเติมบ้างแต่ก็ไม่ใช่ตลอดมันไม่ต้องขึ้นสุดลงสุดตลอดแล้วก็พะวงกับทางด้านของกักโปได้พอสมควรแล้วก็วันนี้ต้องยอมรับว่า
อืม
ไอ้ลูกยิงลูกแรกอ่ะของชาบี้ซิมอนอ่ะมันเวอร์จริงมันสวยจริงมันก็หมดสิทธิ์แต่ผมว่านอกนั้นเนี่ยอังกฤษโดยรวมเนี่ยจังหวะเกมรับก็ช่วยกันได้ดีนะตัดบอลอะไรอย่างเงี้ยช่วยกันได้ดีมากๆหรือว่าจังหวะที่ต้องเข้ามาสไลด์เนี่ยเราจะเห็นหลายครั้งเลยว่าสไลด์ค่อนข้างแม่นแล้วก็โอ้โห
อืม ตัดกันดีอยู่อืม
ช่วยกันได้ดีมากๆนะสำหรับเกมรับในวันนี้ถือว่าเป็นเกมที่ดูอังกฤษแล้วรู้สึกว่าพอที่จะแบบดูดีอ่ะอย่างนี้ดีกว่า
อ่ะดูมีทรงดูมีทรงขึ้นมาหน่อย
ดูดี ใช่ซึ่งมันก็อาจจะไปคลับคล้ายคลับคากับที่เราเคยพูดไว้ว่าอังกฤษอ่ะเวลาเจอทีมใหญ่แล้วพอมันมีแบบ
พื้นที่อ่ะ
พื้นมันไม่จำเป็นต้องพยายามสร้างเกมรุกมากจนเกินไปอ่ะมันก็เลยอาจจะมีพื้นที่มีเวลาหรือแม้กระทั่งมีช่องให้ทำเกมง่ายขึ้นนะครับมันไม่เหมือนที่เวลาอังกฤษไปเจอทีมรับลึกแล้วต้องสร้างสรรค์เกมแบบว่า
อืม เกมบุกอ่ะโอ้โห
มันดูอึดอัดมันดูแบบอะไรของพวกมึงก็ไม่รู้แต่พอมีแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคนะคือมันจะมีช่วงน่าเบื่อแหละเกมเนี้ยจังหวะที่แบบโหแม่งเคาะกันอยู่เนี่ยสโตน
เคาะกันไปอืม
ไปอยู่ไอ้ฝั่งเนี้ยวอลเกอร์สโตนกลับมาเกฮีมีจุดลงมารับบ้างแต่ไปไหนไม่ได้ก็กลับมาสโตนอะไรเงี้ย
สโตน <chuckles>
ประมาณนี้แต่ว่าสุดท้ายต้องใช้คำว่าอังกฤษนะครับยังคงเป็นเต็งหนึ่งนะที่ทะลุเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปเจอกับทีมชาติสเปนนะครับส่วนเนเธอร์แลนด์โอ้โหก็บอกว่าน่าเสียดายจริงๆก็ถือว่าเอาจริงๆเนี่ยเนเธอร์แลนด์อย่างที่บอกว่าเราดูมาน้อยแต่ว่าเกมเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบมันดูไม่คือได้ดูบ้างในบางเกมเนเธอร์แลนด์แต่เกมนี้เนี่ยมันเกมรุกมันดูไม่ค่อยที่จะมีโอกาสมากนักเท่าไหร่นะครับน่าเสียดายจริงๆสำหรับเนเธอร์แลนด์นะในเกมนี้อีกอย่างนึงเนี่ยผมว่าเขาเสียทางด้านของเดอปายไปคือเดอปายอ่ะคือถ้ามองในเกมอาจจะดูแบบไม่ได้แบบมีอะไรมากอ่ะ
อืม ไม่เด่นไม่เด่นเออ
แต่เขามีบทบาทสำคัญในการลงมาเชื่อมเกมแล้วก็สร้างสรรค์เกมพอสมควรนะครับก็ต้องไปรอดูว่าสุดท้ายนัดชิงชนะเลิศนะครับจะเป็นใครนะครับระหว่างทีมชาติสเปนที่เล่นได้ตื่นตาเร้าใจ
โอ้โห
กับทีมชาติอังกฤษที่เล่นได้แบบปวดหัวกองเชียร์ซะเหลือเกินนะครับ
โอ้แล้วก็
แต่ตอนนี้โอ้โหคือไม่รู้สิทำไมรู้สึกดูเซอร์เซาเกตแม่งดูเก่งอย่างว่าเกมเนี่ย
แล้ว มัน คือฟงมันดูแบบดวงมันจะแชมป์อ่ะ
ก็ถือว่าเป็นบทพิสูจน์ที่สำคัญทั้ง2ทีมเลยนะครับ
แล้วก็ขอนอกเรื่องหน่อยผมรู้สึกเลยว่าเดี๋ยวตื่นมานะทุกคนต้องเจอมุกไอ้นี่แน่นอนเลยไอ้ English or Spanish เนี่ย <laughs> ถ่าย IG ถ่าย
<laughs> ไม่พ้น
TikTok เนี่ยผมว่าเดี๋ยวเจอกันแบบต้องมีเจอแน่นอน
English or Spanish แน่นอนนะครับก็โอ้โหไม่รู้ว่ามีมเนี้ยมันเดาถูกนะคู่ชิงอ่ะ
เออปีมันมาตั้งนานแล้วแล้วคู่จริงมันกลายเป็นคู่นี้จริงๆด้วยนะ
ก็ต้องรอดูนะว่าจะเป็นใครนะครับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับอาจจะมีข้อผิดพลาดหรือตกหล่นอะไรไปก็ต้องขออภัยมาด้วยนะครับหรือใครอยากจะเสริมเติมแต่งตรงไหนก็คอมเมนต์เข้ามาบอกพวกเราได้เลยนะครับสุดท้ายนี้ใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์ของพวกเราก็รบกวนนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ